สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ตอนเช้ายามมื้อเช้า พาพี่น้องออกไปหาย่างเล่นในทะเลเนาะค่ะเนาะ ในชายหาดบางแสนค่ะ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะไปค่ะ พี่น้องคะเบิ่งซอยกัน อันนั้นคือโตแมงบงเอ้ยพี่น้องคะ รู้แล้วว่ามันมาจากไสมันมาจากพวงมาลัยนี่เองเนี่ยค่ะมันมาจากพวงมาลัยเนี่ยค่ะ โว้ย ตาข่อยกับปรากฏว่าไปเห็นพอดีพี่น้องเอ้ย อยู่กับคันเกียร์รถ ว่าสิพาพี่น้องไปอันชายหาดเนี่ย เดี๋ยวต้องหาวิธีทางออกเนาะค่ะเนาะ ข่อยบ่เป็นตาขับรถแน่ หาไม้มาใส่ บางแสนเริ่มมีแม่ค้าขายเสื้อผ้าแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปนำกันค่ะ ไปย่างชายหาด ชุดสวยๆ เข้าเจ้าเริ่มมีบริการต่างๆแล้วค่ะ Banana Boat Banana Speed นะคะ Banana Speed Boat เริ่มมีเตียงเริ่มมีหยังแล้ว น้ำขึ้นค่ะ ทะเลสวยงาม น้ำยังสีเขากับว่าปูสาดนั่งได้เด้ค่ะพี่น้องค่ะ มาปิกนิกก็ได้ เอาบักฮุงเอาหยังมาตำกินเนาะ บรรยากาศรอบๆตอนเช้าๆ นี่เสียงคลื่นบ่ค่ะ ไปย่างเมืองทะเลนำกัน ทะเลสวยงาม โอ้ย กระตึกกระตักอยู่นี่ล่ะค่ะ น้ำใส น้ำใสใส เสียงคลื่นซัดสาด มองไปขอบฟ้า โอ้ย อยากพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำบางแสนเด้ พาผู้เฒ่าพร้อม ถ่ายทะเลไปให้อีแม่เบิ่งก่อนค่ะ เลาสิได้คิดฮอดบรรยากาศ เลาสิได้อยากมาอีก น้ำใสดีค่ะ เทื่อแรกในรอบหลายปี โอ้ เทื่อแรกในรอบปีที่ลงมาเหยียบน้ำทะเลนะคะ ข้อยมักขี่บานาน่านี่ ขี่ขับเร็วๆ แล้วก็ให้เขาเจ้าเทลง มันม่วนดีเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศ เป็นทางย่างออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ เริ่มมีแม่ค้าแม่ขาย เริ่มมีเสื้อผ้าเสื้อผ่อน นี่ข้างๆ กันนี่ โรงแรมใหญ่ๆ นี่ก็สิเป็นโรงแรมที่ข้อยเคยเฮ็ดเนาะค่ะ แล้วก็ลูกหลานที่ลูกหลานเฮ็ดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องคะ กลับขึ้นมาฮอดบ้านแล้ว บ่ได้หยัง ได้แต่เสื้อผ้าลูกหลาน พี่น้องเบิ่งแหน่ พี่น้องว่ามันเป็นตาฮักบ่เนี่ย เสื้อเด็กน้อย เสื้อหลานน้อย เสื้อแล้วก็กางเกงเนาะค่ะ เป็นชุด ได้หนึ่งชุด แล้วอันนี้ก็เสื้อหลานน้อยคือกันค่ะ ชุดหลานน้อย พี่น้องว่ามันเป็นตาฮักบ่นี่ เบิ่งซอยกัน ข้อยไปเห็นข้อยก็อดบ่ได้ซื้อคือเก่า นี่อีกคู่หนึ่ง นี่ก็อีกคู่หนึ่งค่ะ นี่ นี่ ชุดละ 120 บาทค่ะ บ่แพงค่ะ พี่น้องว่ามันน่าฮักบ่นี่ ได้แต่เสื้อผ้า แล้วก็ อันนี้ก็ อีก อันนี้ก็น้องพร้าวอันนี้ให้น้องพร้าว ลูกของน้องแดงเนาะ นี่ พี่น้องโอ้ยมีแต่ชุดเป็นตาฮักตาฮักใครก็อดบ่ได้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็น้องพร้าวคือกัน นี่น้องพร้าวอีกแล้ว ชุดนี้ให้น้องพร้าว นี่เป็นตาฮักดี ชุดนี้ของน้องพลอย พี่น้องเบิ่ง เป็นตาฮัก แล้วก็ อันนี้ก็สิแม่นน้องมิ่งค่ะ น้องมิ่งนี่เสื้อสิเป็นแบบนี้ก็บ่ฮู้ว่าเขาสิใส่บ่วัยรุ่นเนาะเป็นชุดแบบนี้ น่าฮักดีค่ะ นี่ชุดละ199 บาทค่ะ อันนี้ก็ชุดใส่ไปหาเล่นน้ำทะเลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ อันนี้ซื้อมาให้พี่เลี้ยงนางงามดอกนี่มันบ่เอา เอาบ่พี่เลี้ยงนางงาม นี่ชุดนี่ แดงใจวายถือใจ คักแน่เด้นี่ แล้วก็ เสื้อนี่สิเป็นเสื้อบางแสนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่สิเป็นเสื้อบางแสนเอาไปให้หลานน้อยไปให้น้องเจม ชุด บ่ฮู้ว่าเด็กน้อยเขาสิใส่บ่เนาะค่ะเนาะบางแสนแสนสุขนั่นเด้ นี่ก็ซื้อไปให้น้องเอกเสื้อบางแสน แล้วก็ อันนี้น้องฟุกเสื้อบางแสนคือกันค่ะ แล้วก็ นี่ซื้อไปให้ดาด้า ดาด้า ดาด้าโอ้อันนี้ไปให้น้องสะใภ้ซื้ออันนี้ซื้อให้น้องสะใภ้เป็นเสื้อบางแสนเนาะค่ะเนาะ มันใส่สำบายดี ซื้อไปเป็นของที่ระลึก อันนี้ของดาด้า ไซส์ XL แล้วก็ อันนี้ก็ซื้อไปให้น้องแดงคือกัน XL เสื้อบางแสน อันนี้ซื้อไปให้น้องซ้าย น้องซ้ายล่ะจักเขาสิใส่บ่ใส่เนาะค่ะ ได้แต่เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยหอบปกใหญ่เอาโลด คลิปพาพี่น้องไปเลาะบางแสนก็ได้แต่เสื้อผ้าพี่น้องค่ะคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ยังพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งเขามาเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ